หก เซนเตอร์แบ็กของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำประตูมากที่สุดจะมีใครกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกันไว้ด้วยนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยอันนี้เราก็อ้างอิงมาจาก Transfer Market นะครับผมก็จะจัดลำดับนักเตะกองหลังนะครับผมที่ทำประตูมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะครับและเราไปเริ่มลำดับที่หกกันก่อนเลยนั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์ นักเตะชาวฮอลแลนด์คนนี้นะครับผมณปัจจุบันนี้อยู่กับทีมหงแดงลิเวอร์พูลเขาเริ่มสร้างชื่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยอยู่กับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันโดยค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันมาในปี สองพันสิบห้า ครับถึง สองพันสิบแปด ก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันสิบแปด นั่นเองและเป็นตัวเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในยุคของเจอร์เกนคล็อปและเขาเองก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อีกมากมายครับทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองหรือจะเป็นในเรื่องของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองไหนจะเป็น เอฟ เอ ครับหรือคาราบาวครับในรางวัลส่วนตัวครับก็ต้องบอกว่าอีกมากมายครับ Player of the Year หรือจะเป็นทาง Player of the Season ครับแถมยังได้เป็นที่สองของบัลลงดอร์อีกด้วยปัจจุบันครับเวอร์จิล ฟานไดค์อายุ สามสิบสาม ปีลงเล่นให้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันไป หกสิบเจ็ด นัดทำได้ สี่ ประตูและลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปถึง สองร้อยแปด นัดครับทำได้ สิบเก้า ประตูนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับที่ห้านั่นก็คือโจเลน เลดคอต กองหลังชาวอังกฤษผู้พเนจรในลีกอังกฤษอย่างมากมายโดยตลอดการค้าแข้งของเขาครับอยู่ในทีมอังกฤษไปถึงหกทีมเริ่มค้าแข่งกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันหก ก่อนย้ายมาอยู่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับในปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า ครับและได้ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสี่ และได้ย้ายไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับและแอสตันวิลล่าอีกอย่างละหนึ่งปีครับก่อนที่เขาไปค้าแข้งที่กรีซครับอีกหนึ่งปีกับทีมเอเธนในปี สองพันสิบหก และกลับมาอยู่กับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับโดยกำลังคนนี้ครับทำประตูได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตูครับจากการลงเล่น สองร้อยแปดสิบแปด นัดและได้ชูถ้วยไปทั้งหมด สี่ ครั้งครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง ครั้ง เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ครั้งและคาราบาวคัพ หนึ่ง ครั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับส่วนอันดับที่สี่ครับนั่นก็คือวิลเลียมกาลาสกองหลังชาวฝรั่งเศสเริ่มสร้างชื่อกับสมัยอยู่โอลิมปิกมาร์เซยก่อนย้ายมาอยู่ทีมอลีร่วมเมืองทั้งสามทีมมาเลยนะครับผมทั้งเชลซีเองหรือจะเป็นอาร์เซนอลและสเปอร์เขาได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีครับในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหก ครับทำได้ สิบสอง ประตูและได้ย้ายไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับในปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ครับทำได้ สิบสอง ประตูและได้ย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม ครับทำได้แค่ประตูเดียวโดยรวมทำประตูทั้งหมดไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและคว้าแชมป์ไปถึง สอง ครั้งครับคาราบาวคัพอังกฤษ หนึ่ง ครั้งครับซูเปอร์คัพ หนึ่ง ครั้งครับและบอลโลก หนึ่ง ครั้งในปี สองพันสาม นั่นเองส่วนอันดับสามครับเกลลี่เคฮิลครับนักเตะชาวอังกฤษถือว่าเป็นหนึ่งคนที่พเนจรในลีกอังกฤษอย่างมากมายเหมือนกันเริ่มสร้างชื่อกับแอสตันวิลล่าครับก่อนถูกยืมตัวไปเบอร์ลี่ในปี สองพันสี่ สองพันห้า ครับและได้ย้ายกลับมาอยู่ที่วิลล่าครับในปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด ครับแล้วก็ถูกยืมตัวไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด ครับแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่โบตันวันเดอร์เรอร์ครับในปี สองพันแปด ถึง สองพัน พันสิบสอง และย้ายไปอยู่กับเชลซีครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับถึง สองพันสิบเก้า กันเลย หลังจากหมดสัญญากับเชลซีครับได้ย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซครับในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและบอร์นมัธ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับโดยทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ประตูครับแต่ความสำเร็จเจ้าตัวก็ต้องบอกว่าเยอะมากๆครับโดยชูถ้วยมาแล้วถึง แปด ครั้งครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง ครั้งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง ครั้งครับยูโรปาลีก สอง ครั้งและ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ครั้งและคาราบาวคัพอีก หนึ่ง ครั้งนั่นเองแต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าความสำเร็จเขามากมายครับแต่ก็แทบจะไม่มีชื่อติดคำว่าตำนานเลยนะครับผมสำหรับชายคนนี้ อันดับที่สองครับเอียนมาเชลครับนักเตะชาวอังกฤษคนนี้ครับเกิดที่ลิเวอร์พูลก็จริงครับแต่ไม่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่เริ่มค้าแข่งกับทีมคู่ลีกอย่างเอเวอร์ตันครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดแปด ก่อนที่จะไปสร้างชื่อที่โอลด์แฮมแอตแลนติกครับในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม และได้ย้ายไปอิปสวิชทาวน์ครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับถึง หนึ่งเก้าเก้าหก และมาสร้างความสำเร็จหนึ่งครั้งครับกับเลสเตอร์ซิตี้ครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพัน หลังจากปี สองพัน ครับก็ได้ย้ายไปที่โบลตันวันเดอร์เรอร์ครับแค่ปีเดียวแล้วก็ถูกยืมตัวไปแบล็กพูลครับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แต่ต้องบอกว่านักเตะคนนี้ครับจะพูดว่าเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างเดียวเลยก็พูดได้ไม่เต็มปากครับบางครั้งเขาก็ลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าครับก็คือลงเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งครับแต่ต้องบอกว่าตำแหน่งที่สุดขั้วเลยนะครับผมกองหน้าและกองหลังนั่นเองนะครับและรางวัลส่วนตัวที่เคยได้แชมป์นะผมคือคาราบาวคัพหนึ่งสมัยครับในปี สองพัน กับเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยเจ้าตัวนะครับผมทำประตูไปทั้งหมด สามสิบสาม ประตูครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับที่หนึ่งครับตำนานกองหลังของสิงห์บลูเชลซีครับอย่างจาลอยเทอร์รี่เทอร์รี่ครับเกิดที่ลอนดอนครับก่อนมาเป็นนักเตะอาชีพได้เริ่มอะคาเดมี่กับขุนค้อนเวสต์แฮมในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก่อนได้ย้ายมาอยู่อะคาเดมี่ของเชลซีครับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นั่นเองนะครับและได้เล่นกับชุดใหญ่ครับในปี เก้าแปด ถึง สองพัน ครับก่อนทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะยืมตัวไปเล่นเพียงแค่ หก นัดและกลับมาอยู่เชลซียาวถึงปี สองพันสิบเจ็ด และช่วงท้ายของอาชีพของเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับวิลล่า หนึ่ง ปีก่อนแขวนสตั๊ดแน่นอนครับว่าจอห์นเทอร์รี่เองก็ได้ชื่อว่าเป็นตำนานของสิงห์บลูเชลซีมีความทุ่มเทสูงครับเราเห็นได้ชัดเลยที่เขาพยายามเอาหน้าไปบังบอลแต่เจ้าตัวเองก็มีมลทินอยู่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วครับผู้ชายก็ไม่พ้นเรื่องผู้หญิงจนได้ฉายาว่าจ่าลอยเทอร์รี่เล่นเมียเพื่อนแต่เขาก็เป็นตัวหลักตัวสำคัญที่ทำให้เชลซียิ่งใหญ่มาถึงขนาดนี้และได้ชื่อว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง สี่สิบเอ็ด ประตู และคว้าความสำเร็จอีกมากมายครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง ห้า สมัยครับ เอฟ เอ คัพ ห้า สมัยแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยและ เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งสมัยครับก็ถือว่าสุดยอดมากครับสำหรับจอห์นเทอร์รี่และนี่ก็คือ หก อันดับเซนเตอร์แบ็กที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดและทุกคนชื่นชอบคนไหนก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะครับผมและก็อย่าลืมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ